สวัสดีครับเราโอ๊ตกันครั้งนะครับกับคลิป Battle Vanguard V Standard นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น Spectrum Duke กับ Bermuda ของใหม่จากชุด VEB
EV 15
15 นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นสายอะไรครับ
สายมีอา
มี R ที่เล่นออเดอร์
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
โชว์ของขวัญโชว์ของขวัญ
โชว์ขวานใครจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยกับสู้กับ Spectrum Duke Dragon นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว meta เป็นไง Stand up Vanguard
ไม่เคยกลัว
โอเค ไปชกใครเริ่มก่อน
ฮึบฮึบฮึบ
เริ่มก่อนครับ
เริ่มก่อน
จันจั่ว ไล่ครับจั่วกันหนึ่งใบเปิด7หาวอทิมอร์หรือ Spectrum Duke Dragon นั่นเอง ได้แล้ว Spectrum Duke Dragon จบ turn
จั่วเข้าแห่งโชคชะตา
เฮ้ยเอเค
ไรจั่ว
โคตรโหด
วิกชิ วิชิว
เฮ้ยสลีคุณ
เอ๊ะ ขอเลย ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เปิดท็อปคอ
คนนี้บอกว่าถ้าอยู่บนมือมันจะเป็นเกรดหนึ่งได้นะครับผม
ไปไป
คอในฐานะเกรดหนึ่งได้
แล้วเพื่อนเลย เอ้ยเอาแวนเปิดเลย16ฮิตเทค
No guard ครับผม ฮิต search
เช็คดอพลังข้างจั่ว
เฮ้ย damage check
กิวเปิด น้องออกมา ปึ๊บนี่ เอาขึ้นมือถ้าเอาขึ้นมือเอาลงดีถ่าย
โอเค
แล้วก็
No guard damage check ไม่มี trigger
อ่านเลย
stand draw ride วอทิเมอร์เกรด2 call เปิด5หา3รู้อยู่แล้วว่าหาอะไรกันไม่เจอ
ไม่เจอ
เอาใหม่ เปิด5
ไม่เจอ
ไม่เจอ
อ้าว
ชิปหายละ call counter blast ทิ้งไปหนึ่งใบเปิด3 Superior Call เสียดายถ้าไปกล่าวคุณไปเกรด3จะสูงกว่า
<laughs>
จั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวนี้ผมเอ้ยตัวนี้บวกหมื่น เอ้ยไม่ใช่
ตัวนี้ตัวนี้บอก
จวนหนึ่ง ไม่ได้บวกไม่ได้บวกเพราะว่าไม่ได้เห็นคอ
ใช่
โจมตีใส่ vanguard 18,000
ไม่ป้องกัน
ได้เช็ค heal trigger พลังให้ดุก heal
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฮิวบอร์ด
โจมตีใส่ vanguard 17บวก5,022
22กันเทค เอาเมอร์เมดไอดอลไอ้นี่กลับใต้กอง ชิว60,000เป็น28
35
ไม่ป้องกัน
จบ turn แค่นี้
Stand and draw
ตอนนี้เราจะเล่นเป็นเกมเดียวนะครับผมเพราะว่า กินเวลาไปกินเวลาเยอะไป
<laughs> ไล่เลยเป็น Top Idol Aqua skill เมื่อลงสนาม
โอ้ยเอาควาเลยเหรอ
ดึงขึ้นมือถ้าดึงขึ้นจวนหนึ่งทิ้งหนึ่ง ทิ้งไปนี้ แล้วก็คอช็อกโกแลตเปิด top คอคอข้างเลย
ป้องกัน
ข้างเลย
มิด
เช็คคีออข้างข้างเลย
เอาเหอะ <laughs> Stand and draw เพลงก่อนสลีปแตก สลีปนี้แตก
จริง
เป็นกับตัวเริ่ม โอเค ride สเปกทันดุกดราก้อน Accel 2 จั่วการ์ดหนึ่งใบ เปิด5
พอไม่เกิน2โอ้โห โหดจังเลยครับพี่คออย่างเงี้ย
ผมต้องเลือกว่าจะกดอะไรที่บวก5,000แน่นอนว่าเขาจะมา
<laughs> มา
ขึ้นไปหนึ่งใบ Accel 2 จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill โดดกอง หรือหลุมก็ได้ คออโกรเวล ริเปเรเตอร์แห่งคำสาบาน
ไหนอะลีเจียน
ซีกเมดลีเจียนโจมตีใส่ vanguard 21,000 26,000
โนการ์ดเลย
ได้โปรเจกต์ดอทิกเกอร์พลังให้ ชเวดากองจั่วการ์ดหนึ่งใบ second check บอร์ด
ดาเมจเช็คบอร์ด
โจมตีใส่ vanguard 16,000 16,000บวก5 21,000
21,000 25,000
25
25เท่า30
อันนี้17 27
30
อันนี้14กดเทควิ่งเข้าโซ บวกอีก10,000 24
จัดเลย
ขึ้นมือจบ turn
Stand and draw ไหลเป็น หมีอ่ะ
เฮ้ย
หมีอ่ะ
ทำไมดูกลาง
จริง
มีเคาน์เตอร์แต่ไม่ว่างกันลืม
อ่ะพอก่อน เทคหมีอ่ะ ความหนึ่ง ตัวบาส เปิดท็อปสอง คอเรียหนึ่ง
คอเรียเลยเหรอ
คอเรียจริงคอเรียจริง พอไม่เกินหนึ่งใบ พอ พอแล้วก็ที่เหลือแปะต่อ
โอเค อันนี้มีแถวเดียวตั้งบวก5,000ป่ะ
แล้วคนนี้ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เข้า main phase ก่อนลืมจริงๆมันต้องได้แหละ
อ๋อโอเค
ได้อันนี้ก่อน
อ๋อได้ขึ้นมือใช่ไหม
ได้ขึ้นมือได้อันนี้ขึ้นมือ
มันจะได้ตอนไหนได้ตอน ride
ตอน main เข้า main
อ๋อเข้า main เริ่ม main ใช่ไหม
ใช่เริ่ม main ได้ แล้วก็เข้า battle เลยโชว์ rear guard ทั้งหมดบวก
โอเค
5,000
โอเคแถวหน้าเอ้ย rear guard ทั้งหมดบวก5,000ก็เป็นแถวหน้าแล้วกัน5,000
battle เลย
อ๋อ rear guard ทั้งหมดบวก5,000
ใช่ใช่
แถวหน้าไม่ได้อันนี้เป็นบวก10,000
หมื่น
ตีข้างอีกแล้วโลกา
ตีข้าง เช็คฮิล พลังนี่ฮิล second check บอร์ด
แหวนได้ยังอ่ะ
ให
ไม่ป้ระกัน
ฮิตเทคนะ
ข้าวเลย
สองทีสองที
สองที่เหรอ
ฟอนสองฟอนสอง
อ๋อฟอนสองฟอนทิกเกอร์ฐานะบวก10,000
โอเคเทคสกิลตีฮิตเปิดตัวมันเอง
เรามันเองทำอะไรได้ครับ
ก็ตีฮิตเปิดตัวมันเองเอาขึ้นมือ หรือเอาจากหลุมก็ได้แล้วก็เทคล่างบอกเมื่อตีทิ้งตัวมันเองสองใบ stand ตัวนี้แล้วก็จั่วสอง
โกงจัด
ข้าง
ให้
เฮ้ยบูทไม่ได้ ผ่านผ่านผ่าน
เฮ้ยตีเท่าไหร่
20,000
20,000เฮ้ย20,000ไม่เข้าเรา2-2ได้ฟอนต์
เอาเลย
<laughs> เทนจัว
เอาเลย
ไหลไม่ได้ไม่มีไหล คอ คำหนึ่งทิ้งมาหนึ่งใบ Excel 2จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไว้ value engine
สกิล มาเลยอัศวินแห่งคำสาบานอโกรเวล แบบนี้ครับ คอ โจมตีใส่ Vanguard 17 22 22 23
โอกาสไม่มีทิกอีกแล้ว
ไปเลย17
10 18
13,000 2 คริ ตีแรงมาก
แย่ละ
2 คริคีบวก1
2ได้
twin drive first check ไม่มี trigger second check heal trigger พลังให้ Vanguard ฟื้นฟู1 damage
น่าจะไปสัก
Vanguard บวก10,000เลเวลเดท กินเลกา3ใบลุกขึ้นมาอีกครั้ง Dragonic Overlord The Rebirth Descendant
เอาเลย
เทคไง1 dam โจมตีใส่ Vanguard อีกรอบหนึ่ง2 มัน 1 3 มัน1โอเค
พีจีเลย
ได้เช็ค heal trigger พลังให้
โอ้ย
rear guard ข้างนี้
โอ้ยคิวออกบ่อยมาก
ดีกว่า อันนี้ตีเลย23 combo มหาการ27
ปล่อย ปล่อยดอพลังจัว
24บวกหมื่น
คลิกชื่อเลย
จบ turn ครับอันนี้เอาขึ้นมือ
โอเค
เดี๋ยวจะเอาแล้ว
stand and draw เข้า main phase ได้ออเดอร์
Main phrase
มาแล้ว2ใบแล้ว
เฮ้ยนี้ไม่
พอ เทคไว้เลยคว่ำโซบัสเปิดท็อป2
ทำอะไรได้อะ
เรียงท็อปเรียงท็อป
เป็น top เลยเหรอ
ใช่แล้ว
โกงไปปะ
คอหนึ่งแล้วก็การท็อป
เฮ้ยนี่มัน cycle เกรด2ของ คีเทอร์เซนจูรี่
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคอนี้ เข้า Battle Phase
ได้เลย
skill โชว์
2ใบ
2ใบ rear guard ทุกตัวบวกหมื่นแล้วก็เทคความหนึ่งฮิวถ้าโชว์2ใบขึ้นฮิว
แล้วกันฝั่งนี้บวก20,000เลย เพราะว่ามี2ตัวอันนี้20,000อันนี้บวกอีก5,000เท่แรงชิบหาย
โอเค แล้วก็ฮิวนะ
โอเค
ความฮิว
เฮ้ยความฮิวเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โกงมาก
บวกหนึ่ง เอาล่ะทำไงดี แวนเปิด21 31ฮิตเทค
ที่ทำอะไรได้
เหมือนเดิม
เข้าเลย
เช็คบอร์ดแต่กันจะคิก
ที่ไหน ที่ไหนดี
สามเหรอสามแดม
ใช่หรือเปล่าเหมือนไม่ใช่
ทีครั้งนี้พลังนี่
หนึ่ง dam heal trigger พลัง vanguard หมด <laughs> อันนี้ละกัน
โอเคแล้วก็เสิร์ช ต้องให้จริงก่อนเนี่ย แย่ละ
อะไร
ไป
แรงมาก
21 41 46ของสามคี
3 ขี46 20,000 33,000 43,000ก็ปล่อย5,000 intercept แต่มาตีเดีย
แน่นอนผ่านผ่าน
เฮ้ย stand draw ไม่ไรครับไม่มี อ๋อ counter blast ทิ้งไปหนึ่งใบ ทิ้งอะไรดีทิ้งนี้แล้วกันเปิด3คอ1สับจากนั้นถ้ามีโซ่ดำอยู่จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ยเด็กจะเอาแล้วเนี่ย
ยาวแล้วดิจั่วไม่พัน ตัวหนึ่ง คอ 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 เอาละนะ battle ได้ นี่โจมตีเลย23ใส่ vanguard เหลือเอานี้ตีก่อนดิคิดก่อนนี้ตีก่อน13ตี van ค่อยๆแซะค่อยๆแซะ
ติ๊กดับ
13 ตี
อ้าย
van ค่อยๆแซะ23ตี van
ตายแล้ว28
21ตี van
คิว
เฮ้ย
เหมือนเดิมกลับไปกอง60,000 3
อีกแล้ว เมื่อไหร่จะโดนครับ
3 3 3 2ได้
สองได
2ได้
สองไดเท่านั้น ลงไปซะไปถึงก้นบึ้งของนรกออแวนจั่วการ์ดหนึ่งใบ second check front trigger
โอ้ย อ้า
2 critical
โอ้
vanguard บวก1 cri
โอ้ล่วง
โอเคครับก็จบแล้วกับคลิป Battle Vanguard นะครับผมก็เป็นฝั่ง Spectral Duke ที่ชนะไปนะครับก็ deck Bermuda deck นี้นะครับก็เป็นของใหม่จากชุด V EB 15นั่นเองนะครับผมใครชอบความน่ารักของน้องก็ไปหาจับจองสั่งซื้อมาเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็ส่วนดุ๊กก็เป็นของ VBT 12นั่นเองก็ตอนนี้ก็ยังไม่พอหาได้อยู่ซื้อดุ๊กไมเทิร์นกับ BT 2เล่นได้
เล่นได้เลย
จบ โอเคสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรละฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับฝากกดคอมเมนต์ด้วย เพื่อที่จะได้เรียกอัลกอริทึมของช่องให้มันดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมจะได้เห็นคลิปของเราที่หน้า feed กันเยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วขอขอบคุณน้องปาล์มที่มาเล่นกันด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบาย
ชาว
เช้า